สวัสดีค่ะสวนธัญชนกบอนสีนะคะ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 26 นะคะ <coughs> ก็มี บอนมาแบ่งปันอีกแล้วนะคะ ก็จะมี ตามราคาเลยค่ะค่ะถ้าสนใจต้นไหนก็จดชื่อจดราคามานะคะ เพราะว่าราคาจะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็บอก EP ด้วยนะคะ ค่ะถ้าสนใจก็โทร 0952436245 แอดไลน์ 0972764160 นะคะ ค่ะทางเราจะส่งทางไปรษณีย์ EMS นะคะ ค่าส่งเหมาก็50 บาทนะคะ ทั้งโอนทั้งปลายทางนะคะ ค่ะเรามาเริ่มดูเลยนะคะ ต้นแรกนี่ก็ พรหมพิมาน ป้ายนะคะ50 บาทนะคะพรหมพิมาน ส่วนอันนี้ชินบัญชร ชินบัญชรก็50 บาทจ้า นี่ก็พรหมพิมานนะคะ พรหมพิมานก็50นะคะ นี่ก็พรหมพิมานก็ป้ายนะคะอันนี้ป้ายนิดหน่อยนะคะ50 บาทนะคะอันนี้ก็ไก่แก้วสวรรค์ ไก่แก้วสวรรค์ต้นนี้60 บาทนะคะ ส่วนอย่างนี้ดาราลายกระถางละ35 บาทนะคะ นี่เท้าลำไพแผงแดงก็35 บาทนะคะ เหมือนเท้าลำไพแผงแดงก็จะมี ใช่ไหม3กระถางนะคะตรงนี้ <coughs> ส่วนตรงนี้ป้ายเท้าลำไพป้าย ก็50 บาทนะคะ นี่ก็ดาราลายอันนี้อะไรเอ่ย นี่ปีกกินนารี นี่ก็35 บาทนะคะปีกกินนารี ส่วนต้นนี้มณีหทัยมณีหทัยเขาจะโตแล้วสวยนะคะมณีหทัย50 บาทค่ะมณีหทัย เป็นบอนป้ายนะคะแล้วใบจะใหญ่มากเลยนะคะเดี๋ยวจะให้ดูแม่พันธุ์นะคะท้ายคลิป ส่วนนี้ก็ นางวิชุดา ก็ป้ายแล้วนะคะ มี2-3ต้นในกระถางเลยนะคะอันนี้ก็50 บาทนะคะนางวิชุดา นางวิชุดาจะมี2กระถางนะคะตรงนี้ นะส่วนนี้ก็ หมอจินดาหน่อด้วยนะคะ50 บาทค่ะหมอจินดา กัดสีสวยแล้วนะคะหมอจินดา หมอจินดาก็จะมีอยู่2กระถางนะคะตรงนี้กระถางละ50 บาทนะคะ นี่ก็เทเลปตี เทเลปตีต้นนี้แผง ขาวนะคะน้ำตาลขาว ก็สวยแบบนึงนะคะเทเลปตี แล้วก็นี่ชินบัญชร นี่ก็50 บาทนะคะชินบัญชร พันดาวพันดาวนี่ก็50 บาทนะคะออกใบจุดแล้วนะคะ จุดแดงแล้วนะคะ นี่ สุพรรณหงส์สุพรรณหงส์ก็50 บาทนะคะ ตรงนี้มี2ต้นนะคะมี2กระถางนะคะ นี่ก็เจ้าจักรพรรดินะคะ เจ้าจักรพรรดินี่ก็50 บาทนะคะมี2 3 3กระถางนะคะตรงนี้ ตรงนี้ชินบัญชร กระถางนี้70 บาทนะคะโตอีกหน่อยนึงนะคะชินบัญชร เทพอักษรา เทพอักษรา อันนี้ไม่ค่อยป้าย ให้50 บาทค่ะ ส่วนด้านนี้นาลีบุรพา ก็50 บาทจ้า อย่างเงี้ยธาตุบางแก้วอย่างเงี้ยนี่ก็ กระถางละ35 บาทนะคะ นี่อะไรเอ่ย อ๋อนี่ลูกไม้แดง ลูกไม้แดงเขาเดี๋ยวเขาโตแล้วก็จะสวยนะคะ ไม่รู้ว่าแม่ยังอยู่หรือเปล่า แม่พันธุ์ อันนี้ก็เรียกทรัพย์ ลูกไม้แดงก็35 บาทนะคะเรียกทรัพย์นี่ก็35 บาทนะคะ นี่ก็50 บาทนะคะเทพอักษรา ส่วนต้นนี้ เกาะ เทพอักษราต้นนี้80 บาทนะคะ ป้ายสวยนะคะ ต้นนี้ก็ชินบัญชร ต้นแรกบอกไปเท่าไหร่คะ70เปล่า70 บาทนะคะชินบัญชร อันนี้ สีเลิกงามสีเลิกงาม ต้นนี้150 บาทนะคะสีเลิกงามจะมี3กระถางนะคะอยู่ตรงนี้ นี่ก็อีกกระถางหนึ่ง นี่ก็อีกกระถางหนึ่งสวยนะคะสีเลิกงาม นี่ก็อะไรเอ่ย นี่ก็ เท้าลำไพแผงแดงนะคะ นี่ก็ต้นใหญ่หน่อยก็ให้35 บาทค่ะ อันนี้ สมบัติสยามนี่ก็50 บาทนะคะ นี่สุพรรณหงส์ก็50 บาทนะคะ สุพรรณหงส์ อันนี้อะไรเอ่ยพรมณี พรมณีก็50 บาทนะคะ โตแล้วสวยนะคะพรมณีนี่อะไรอ่ะนางวิชุดานางวิชุดากระถางนี้ก็มี <coughs> 2 ต้น 3 ต้นในกระถางแล้วนะคะก็ป้ายนะคะ นางวิชุดา50 บาทนะคะ นี่โพแก้วโพแก้วก็35 บาทนะคะ นี่อะไรเอ่ย นี่ก็พรมณีนะคะ กระถางละ50 บาทนะคะพรมณี ต้นนี้ก็มณีหทัย ป้ายสวยนะคะมณีหทัย50 บาทค่ะ นี่ก็ ต้นนี้เทพเทวฤทธิ์ เทพเทวฤทธิ์ก็50 บาทนะคะ ย้ายฟัง นี่มาฝั่งนี้นี่มณีหทัยก็มีหลายกระถางนะคะมณีหทัย <coughs> มณีหทัยก็50 บาททุกกระถางนะคะ นี่ก็ใช่นะคะ นี่ก็มณีหทัยนะคะ นี่ก็ ใช่ไหมเอ่ยนี่ก็มณีหทัยนะคะ ส่วนต้นนี้อะไรเอ่ย เมืองนครชุมเมืองนครชุมนี่ก็50 บาทนะคะ ก็เป็นบอนป้ายนะคะเมืองนครชุม ส่วนนี้ก็ไก่แก้วสวรรค์ อันนี้ก็60 บาทนะคะไก่แก้วสวรรค์ โตแล้วสวยนะคะไก่แก้วสวรรค์ นี่อสงไขยอสงไขยก็50 บาทนะคะ ป้ายสวยแล้วนะคะ นี่ก็ต้นหนึ่งนี้แจ่มกว่าต้นเมื่อกี้นี่ อสงไขย50 บาทนะคะ นี่ต้นอะไรเอ่ย นี่เจ้าปอแก้ว นี่เจ้าปอแก้วก็50 บาทนะคะป้ายแล้วนะคะ ส่วนนี้ก็ เท้าลำไพแผงแดงก็จะมีหลายกระถางนะคะ เนี่ย35 บาทนะคะ แล้วก็นี่อะไร นี่ทะกลพระเกียรติทะกลพระเกียรติก็50 บาทนะคะโตแล้วนะคะทะกลพระเกียรติ อันนี้แม่ค้าก็จำชื่อไม่ได้นะคะไม่มีป้าย เขาก็เป็นบอนป้ายนะคะ แต่แม่ค้าจำชื่อไม่ได้ค่ะต้นนี้ก็50 บาทนะคะ ใบใหญ่แล้วนะคะต้นนี้ นี่ก็เอกราชก็ต้นละ35 บาทนะคะ จะปล่อยไปได้ประมาณ3กระถางนะคะเอกราช นี่กระถางหนึ่งนะคะ35 บาทนะคะเอกราช เศรษฐีสุพรรณนี่ก็ต้นเล็กหน่อยนะคะ35 บาทเหมือนกันค่ะโตแล้วสวยนะคะเศรษฐีสุพรรณ จะมี4กระถางนะคะอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เราไปดูตู้ใหม่กัน <coughs> ต้นแรกนี่เลยเจ้าจักรพรรดิโตแล้วนะคะ อันนี้ โอ้ยดูราก <laughs> แทงออกข้างๆเลยนะคะ เจ้าจักรพรรดิสวยนะคะ70 บาทค่ะโตแล้วนะ70 บาท จะมีขนาดนี้มี1 2 3 4 5มี5กระถางนะคะเจ้าจักรพรรดิ กัดสีสวยแล้วนะคะ70 บาทนะคะ ตัวนี้ก็มีอะไรบ้างเนี่ย นี่อะไร นี่นะเมืองนนท์มามีป้ายบ้าง <laughs> ไม่เขียวเขียวอยู่ต้นนึงนะคะมีอยู่2ต้นนะคะในกระถางนี้ จะมีป้ายอยู่ต้นนึงนะคะ ต้นนี้ก็ให้70 บาทนะคะน้ำเมืองนนท์โตแล้วนะคะ นี่ก็ชินบัญชรก็70 บาทนะคะกัดสีสวยแล้วนะคะ ชินบัญชรจะมีหลายกระถางนะคะ ตรงนี้ก็จะมี1 2 3กระถาง อันนี้ชายชน ชายชน โอ้มีป้ายด้วย มีป้ายอยู่ด้วยนะคะต้นเล็ก ลูกเขาแล้วมั้ง จะมีต้นเล็กอยู่2ต้นและป้ายด้วยนะคะในส่วนต้นโตนี่ก็ เป็นกอเลยนะคะเขียว กระถางนี้ให้100 บาทจ้าเป็นฟอร์มกอเลยนะคะ ชายชน100 บาทมีป้ายด้วย แล้วก็แผงเขียวด้วยนะคะ นี่อะไรอ่ะ นี่สุพรรณหงส์สุพรรณหงส์กระถางนี้มี2ต้นนะคะ ก็ให้50 บาทนะคะต้นยังเล็กอยู่ นี่ร่ำรวย ร่ำรวยก็50 บาทนะคะป้ายสวยนะคะร่ำรวย นี่ อันนี้ก็สวย ร่ำรวย แดงดีจังเลย50 บาทนะคะ นี่ก็สวยนะคะร่ำรวย ที่กัดสีสวยก็มากก็จะมี2กระถางนี่นะคะและนี่ก็ อย่างเล็กหน่อยก็50 บาทเหมือนกันนะคะ อันนี้ ขุมทองขุมทองนี่ก็ให้ ตอนนี้โตหน่อย ขุมทองก็35 บาทก็ได้35 บาทจะมี1 2กระถางนะคะขุมทองแล้วก็นี่ก็นกน้อยนำโชคก็35 บาทนะคะ นี่ชายชนอีกแล้วนะคะ ต้นแรกๆเขาไม่ป้ายนะคะพอเขาแตก เขี้ยวออกมา เขาป้ายนะคะมี2ต้นในนี้นะคะ กระถางนี้ให้ ต้นเล็กให้50 บาทนะคะ มีป้าย2ต้นนะคะต้นน้อยๆรู้สึกว่าจะมีอะไรติดไปด้วยนะเนี่ย กระถางนี้รู้สึกว่าจะมี พรหมพิมานหรือไงเนี่ยติดอยู่ต้นหนึ่งนะคะเนี่ย ต้นนี้นะคะป้ายด้วยนะคะ ส่วนนี้ก็ หมอสีน้อย หมอสีน้อยอันนี้ก็ต้นเล็กก็ให้35 บาทนะคะ นี่อสงไขยอสงไขยนี่ก็50 บาทนะคะ กัดสีสวยแล้วนะคะ นี่ชายชนเขียว นี่ก็35 บาทนะคะ จะมีหลายต้นนะคะในกระถางนี้ นี่ก็อะไรเอ่ยเทเลปตี เทเลปตีนี่50 บาทนะคะมีแถมต้นเขียวไปด้วยนะคะ เป็นกอได้เลยนะคะไปทำเป็นฟอร์มกอได้เลยนะคะ ส่วนต้นนี้อะไรอ่ะเมืองนครชุมนี่ก็50 บาทนะคะเมืองนครชุม นี่ก็เมืองนครชุมนะคะ อันนี้ก็จะโตหน่อย ต้นนี้ขอ60 บาทนะคะเมืองนครชุม ส่วนต้นนี้อะไรเนี่ย ต้นนี้เมืองนครชุมนะคะเขาแผง เขียวป้ายขาว ไม่รู้เนี่ยเขียวอ่อนๆหรือขาว แต่เขาแผงไม่เหมือนเขานะคะอันนี้ก็50 บาทค่ะ ส่วนต้นนี้มณีล้อมเพชรก็50 บาทจ้า นี่ก็เทเลปตีก็50 บาทจ้า กิตติมาศเจ็ดจิลา กิตติมาศนี่ขอกระถางละ60 บาทนะคะ มี1 2 3 4นะคะกิตติมาศเจ็ดจิลาเขาจะป้ายสวยนะคะที่เขาแผงมาจากเศรษฐีสุพรรณนะคะ แล้วก็นี่ก็มณีล้อมเพชรนี่ก็50 บาทนะคะ นี่ก็เมืองนครชุมก็จะมีอันนี้ อันนี้ก็60 บาทนะคะต้นโตหน่อย นี่ก็เมืองนครชุม นี่จะมี2ต้นนะคะ60 บาทค่ะ เทพอักษราที่เขาไม่ป้ายนี่ก็มี1 2 3 4กระถางนะคะ35 บาทนะคะ ส่วนต้นนี้อะไรเอ่ย ต้นนี้วังทอง วังทองก็35 บาทนะคะนี่อสงไขย50 บาทนะคะ นี่ ต้นนี้มณีล้อมเพชร ต้นนี้โตหน่อย อันนี้ขอ70 บาทนะคะมณีล้อมเพชรป้ายสวยแล้วนะคะ นี่ก็เจ้าจักรพรรดินะคะจะมี2ต้นในกระถางนะคะ50 บาทนะคะ อันนี้ก็มณีล้อมเพชร นี่50 บาทค่ะมณีล้อมเพชร นี่ทวิภพต้นนี้ โตกว่าเขานะคะขอ120 บาทนะคะทวิภพ นี่ก็ทวิภพ100นะคะ สวยนะคะทวิภพเธอก็โตแล้วก็สวยนะคะ เป็นบอนกาบนะคะ นี่100นะคะ ทวิภพก็จะมีหลายกระถางนะคะ ส่วนนี้ดารานพรัตน์นี่ยังต้นเล็กก็มี5ใบนะคะให้100 บาทค่ะดารานพรัตน์นะคะ100 บาทกระถางละ100นะคะ1 2 3 4 5 6 4 5 6 7 8 9กระถางนะคะดารานพรัตน์ ตอนนี้เราย้าย นะคะไม่ถึงแล้ว ย้ายมาแถบนี้ นี่ก็อสงไขย50 บาทนะคะอสงไขย นี่ไก่แก้วสวรรค์ กระถางนี้ ให้60 บาทนะคะไก่แก้วสวรรค์ นี้วันศุกร์ก็60 บาทนะคะ นี่นกน้อยนำโชคก็35 บาทนะคะก็จะมีหลายกระถางอยู่นะคะนกน้อย ส่วนอันนี้อะไร นี่พรหมพิมาน พรหมพิมานเป็นกอเลยนะคะ ไม่ป้ายนะคะมีเขียวด้วยกับแดงด้วยนี่ก็ให้35 บาทค่ะ นี่สุพรรณหงส์ยังอยู่นี่กระถางหนึ่งนะคะ50 บาทนะคะสุพรรณหงส์ นี่ก็มณีล้อมเพชรมณีล้อมเพชรกระถางนี้ก็50 บาทนะคะ 50 บาทจะมีอันนี้วังทอง 1 2มณีล้อมเพชรจะมีอยู่3กระถาง4กระถางนะ3กระถางตรงเนี้ยนะคะ มณีล้อมเพชร ส่วนนี้ก็ดาราลาย35 บาทนะคะ อันนี้ก็ธาตุบางแก้วสวยนะคะธาตุบางแก้ว35 บาทนะคะธาตุบางแก้วก็จะมีหลายกระถางอยู่นะคะ แล้วก็นี่อะไรอ่ะหมอจินดาหมอจินดานี่50 บาทนะคะ แล้วนี่ พญามุจลินพญามุจลินก็เป็นบอนกาบนะคะเขาจะสวยนะคะพอโตแล้วก็จะเป็น เส้นสีชมพูอย่างนี้เลยนะคะเนี่ย เป็นสีชมพูสวยกัดหมดเลยนะคะกัดสีชมพูนะคะเวลาแก่แล้วนะคะเนี่ยเริ่มแล้วนะคะเนี่ยอันนี้พญามุจลินนี่กระถางละ100 บาทนะคะ จะมีหลายกระถางอยู่นะคะพญามุจลิน อันนี้อะไร ส่วนอันนี้ก็ราชินีเงิน เดี๋ยวเขาก็จะกัดเป็นสีขาวหมดเลยนะคะเวลาแก่ต้นแก่นะคะจะสวยนะคะราชินีเงิน ราชินีเงินนี่ให้50 บาทนะคะ นี่ก็เทพเทวฤทธิ์ ป้ายสวยแล้วนะคะ50 บาทค่ะ ส่วนอันนี้อะไรเนี่ย โอ้น้ำเมืองนนท์ อ่ะ ป้ายสวยนะคะน้ำเมืองนนท์ต้นเล็กแต่ให้50 บาทค่ะจะมี1 2 3 4 5นะคะ5กระถางนะคะน้ำเมืองนนท์เดี๋ยว6กระถาง7กระถางแต่ต้น น้อยบ้างต้นโตหน่อยนี่ก็สวยนะคะ เนี่ยเขาป้ายสวยนะคะน้ำเมืองนนท์50 บาทนะคะ นี่ก็โพแก้วโพแก้วก็สวยนะคะเวลาโต35 บาทนะคะโพแก้ว นี่ร่ำรวยยังเล็กอยู่ ต้นนี้อับสร อับสรสวรรค์นี่ก็50 บาทนะคะ จะมีอยู่3กระถางนะคะตรงนี้อับสร นี่ก็ นี่ก็พรมณี พรมณีลาโตก็สวยนะคะ50 บาทนะคะพรมณี ส่วนนี้ก็อะไรเอ่ย เนี่ยมณีหทัยนี่เขาก็สวยนะคะ50 บาทนะคะ อันนี้ อะไรนี่อะไร นี่สมบัติสยาม นี่ก็50 บาทนะคะ นี่มหาเศรษฐีมหาเศรษฐีเขาก็ป้ายสวยนะคะนี่ก็50 บาทค่ะ นี่ก็พรมณี พรมณีนี่ก็50 บาทนะคะ จะมีนี่กระถางนะคะพรมณี ใช่หรือเปล่า ใช่ ถางนี้ก็ป้ายสวยนะคะ พรมณี50 บาทนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ ฝากด้วยนะคะฝากถ้าท่านไหนถ้าเข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะเวลากดกระดิ่งแล้วจะเวลาแม่ค้าอัดคลิปใหม่ก็จะได้แจ้งเตือนเลยนะคะ แล้วก็ฝากกด ไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะค่ะสวัสดีค่ะ